อยากแข่งกีฬาอะไร คือจริงๆอะน้ำหนึ่งเป็นคนที่ ที่ไม่ได้เขาเรียกอะไรอะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นสายสปอร์ต เป็นสายกีฬาขนาดนั้นน่ะ ถ้า ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อยากนั่งเฉยๆ ตั้งแต่ ตั้งแต่กีฬาสีคราวที่แล้วแล้ว ถ้าแบบว่า อ่ะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อยากนั่งเฉยๆแหละ แต่มันก็เออ มันจำเป็นเนาะ มันต้องแข่ง เออ ก็เลย <laughs> เออ ก็เลยลงแข่งอะไรอย่างงี้ ยิ่งคราวที่แล้วอ่ะ บอลเอย อะไรเอยอ่ะ พวก วิ่งกระสอบเอย อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้อยากแข่ง อืม ไม่ชอบแข่ง อยากนั่งเฉยๆ <laughs> แต่พอถ้าได้แข่งแล้วมันก็ต้องไปให้สุดถูกไหม เออ ที่เห็นจริงจังก็คือแบบจำเป็น ที่เห็นแบบโอ้โหจริงจังในการเล่นนั่นก็คือจำเป็น อืม <laughs> จริงๆ จริงๆเป็นคนขี้เกียจค่ะ อยากนั่งเฉยๆ <laughs> ให้เด็กๆลงไปเล่น สรุปวันจริงมาเลยจ้ะแข่งวิบากเจโนโนไปกินเลยจ้ะ ขนมอะไรนะที่มันเป็นแบบว่าที่มันที่มันชอบติดคอเขาเรียกขนมอะไรขนมไพร่ ขนม โก เขาเรียกขนมอะไรขาวๆที่มันเป็นผงๆอะ ไม่ใช่แป้งนะคะเป็นแบบ ขนมโก๋ไหมที่มันกินแล้วมัน วันจริงก็ไปในทีมผู้ปกครองหนูน้อยอ่าใช่ค่ะ <laughs> นั่งเชียร์ลูกอยู่ข้างสนาม <laughs> เจแข่งมวยโอ้ย ไปต่อยกับใครอะคุณพี่ แต่แต่ว่าอยากแข่งคือถ้าเป็นแข่งมวยแบบมวยเลยอะไม่ค่อยอยากเพราะจริงๆอย่างที่รู้กันว่าน้ำหนึ่งไม่ชอบกีฬาที่มันแบบปะทะกันอะที่ที่ไม่มีไม่มีแบ่งฝักแบ่งฝ่ายชัดเจนที่ไม่มีการแบ่งเขตแดนชัดเจนเนี่ยจะไม่ชอบมากๆเออ อะไรที่มันต้องมีวิ่งชนกันอะไรเงี้ยจะไม่ชอบหรือว่าอย่างมวยอะมันต้องเราต้องแบบ เราจะต้องซัดกันนะทุกคนหนูก็จะไม่ค่อยชอบว่ามันปะทะกันแต่ว่าถ้าเป็นมวยแบบ เขาเรียกอะไรทุกคนรู้จักมวย มวยที่มันเหยียบบนจากจากไหมใบจากที่แบบปิดตาแล้วฟังเสียงอ่ะเออ อันนั้นก็น่าแข่งอยู่อืม ถามว่าเป็นคนหูดีไหมไม่ ต่อยทิปจ้ะ <laughs> สาวอย่างเดียวสาวอะไรไม่รู้เออแต่ว่าอยากอยากลองสักครั้งหนึ่งในชีวิตแบบว่าอยาก ไม่ว่าจะเป็นโอกาสไหนไม่ว่าจะเป็นกีฬาสีหรือว่าถ้ามีแบบโอกาส อ่ะสมมติมี เรียลลิตี้เกมโชว์รายการอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีเกมเนี่ยก็จะแบบเอออยากให้มีเกมนี้เพราะว่าสักครั้งหนึ่งอยากเล่นรวมถึงมวยทะเลด้วยก็อยากเล่น สรุปซัดหน้าตัวเองอ่ะอันนั้นก็เกินไป เกินไป <laughs> เราจะซัดหน้าตัวเองทำไม ไม่ได้นะอืม จมูกหักไม่ได้ นะคะ หมอเดี๋ยวนี้แพงอืม เจ๊แก่สุดในทีมเลยนะ เฮ้ย จริงเหรอ ไม่จริงมัน <laughs> ก็คือจริงๆมันก็แค่แก่เดือนแก่วันแหละทุกคน มันไม่ได้แบบโหห่างกันขนาดนั้น ก็ไล่เลี่ยกันทั้งทีมแหละ ไม่ได้ห่างกันเยอะ ห่างกันไม่กี่เดือน ไม่กี่วัน อืม <laughs>
อยากไปตรงไหนก็ไปด้วยกันไหมกระเป๋ากุญแจลืมไว้เดี๋ยวจะเอาไปส่ง ฉันขอแค่นี้แหละ แค่มีเธอก็พอแล้ว